สวัสดีค่ะ วันนี้วันสวนครัว มาทำบุญตักบาตรที่วัดหุบกระทิง วันนี้วันพระแรมแปดค่ำมาร่วมอนุโมทนาบุญด้วยกันค่ะ
วา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณะสัม สุขโตโลกวิทูอนุตตโลปุริสธรรมสารถิสันทาเทวมนุษย์ นางพุทโธภะคะวะติสว่างขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิทิโกอากา เอหิปัสสิโกโอปะนยิโกปัญจันตังเวทิตัมโพวินโยหิติสุ
ค่ำ เดือนหก แล้วก็ยังเป็นวันสำคัญในทางพระพุทธศาสนาอีกวันหนึ่ง วันนี้ถือเป็นวันสำคัญในทางพุทธศาสนา อีกวันหนึ่ง นะเป็นวันอัฏฐมีบูชา วันอัฏฐมีบูชาก็คือเป็นวันที่ ถวายพระเพลิงพระบรมศพ ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หลังจากที่พระองค์ได้ ได้ได้เสด็จดับขันธปรินิพพานในวันเพ็ญเดือนหกคือวันขึ้นสิบห้าค่ำร่างกายที่แข็งแรงมีจิตใจที่เข้มแข็งมีปัญญาสว่างไสว เจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานในการประกอบสัมมาอาชีพเจริญงอกงามในธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ตรัสไว้ดีแล้วประเสริฐแล้วทุกประการ ขอเราทุกคนทุกท่านจะมีความสุขกายสุขใจอยู่ที่ไหนกับใครอย่างไรก็ขออยู่ใกล้คนดีแวดล้อมคนดี มีคนดีคอยชูชกอุปถัมภ์คนชั่วคนพาลคนไม่ดีจะได้ก้ำกลายมาใกล้ใครคิดร้ายก็ขอให้พ่ายแพ้ไปจะทำงานกิจการอันใดก็ขอมีความเจริญรุ่งเรือง มีความเจริญก้าวหน้าจงทุกประการชัยสิทธิรังลาภังความชนะความสำเร็จทรัพย์และลาภโสติภาคยังสุขังพลัง ความสวัสดีความมีโชคความสุขและกำลังสิริอายุจวันโนจโภคังสิริอายุวันนะโภคสมบัติวุฒิจยสวาความเจริญและความเป็นผู้มียศสตวสาจะอายุจะ การได้อายุยืนเป็นร้อยปีชีวสิทธิพระวันตุเตและความสำเร็จกิจในชีวิต จงมีแก่ท่านทั้งหลายในการทุกเมื่อเทอ โดยแยกขายแล้วฉันบิณฑบาตเนวทวายาไม่ให้เป็นไปเพื่อความเพลิดเพลินสนุกสนานนามาทายาไม่ให้เป็นไปเพื่อความเมามันเกิดกำลังพลังทางกายนามันดนายาไม่ให้เป็นไปเพื่อประดับนาวิทูสนายาไม่ให้เป็นไปเพื่อตกแต่งยาวะเทวะอิมัสสกายสถิติยา แต่ให้เป็นไปเพียงเพื่อความตั้งอยู่ได้แห่งกายนี้ยาปนายาเพื่อความเป็นไปได้ของอัตภาพวิหิงโสภรติยาเพื่อความสิ้นไปแห่งความลำบากทางกายพระมจริยานุคหายาเพื่ออนุเคราะห์แก่การประพฤติพรหมจรรย์อิติปุรานันจะเวทนังปฏิหังคามิด้วยการทำอย่างนี้เราย่อมระงับเสียได้ซึ่งทุกขเวทนาเก่าคือความหิวนาวันจะเวทนังนาอุปาเทสามิและไม่ทำทุกขเวทนาใหม่ให้เกิดขึ้นยาตลาจะเมภเวสติอนวัชตาจะภาสุวิหารโลจาติอันหนึ่งความเป็นไปโดยสะดวกแห่งอัตภาพนี้ด้วยความเป็นผู้หาโทษมิได้ด้วยและความเป็นอยู่โดยผาสุกด้วยจะมีแก่เรา ดังนี้เสสัง มังคลา ยาจามะ
หลังจากที่ทำบุญตักบาตรเสร็จแล้ว ก่อนจะกลับบ้านก็จะมาแวะไหว้พระที่ตรงนี้นะคะ ศาลหลวงพ่อเสือ จะอยู่ทางด้านหน้าโบสถ์ เดี๋ยวจะเข้าไปไหว้หลวงพ่อเสือด้านในนี่ค่ะ พระวิหารของหลวงพ่อเสือ มานมัสการด้วยกันค่ะเพื่อนทุกคนและท่านผู้ชมทุกท่าน มาขอพรหลวงพ่อเสือก่อนกลับบ้าน หลังจากที่วันสวนครัวไหว้หลวงพ่อเสือเสร็จก็พามาชมศาลาตรงนี้นะคะ ตอนนี้ทางวัดหุบกระทิงก็ได้บูรณะศาลาตรงนี้นะคะ ติดกับศาลหลวงพ่อเสือใหม่ค่ะ ถ้าใครนะคะจะร่วมบริจาคก็ได้นะคะ วันสวนครัวเคยถ่ายคลิปที่ว่าบัญชีของวัดหุบกระทิงให้ชมไปนะคะ ถ้าใครชมคลิปที่ผ่านมา ถ้าจะร่วมทำบุญกับวัดก็ได้นะคะ ค่ะ หลังจากที่พาชมนะคะ ก็จะไปนมัสการขอพรท้าวเวสสุวรรณ เดี๋ยวมาขอพรท้าวเวสสุวรรณด้วยกันค่ะ ท่านผู้ชม เพื่อนๆทุกท่านนะคะ ตรงนี้สถานที่ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นท้าวเวสสุวรรณที่มานำมาตั้งประดิษฐานไว้ทางด้านหน้าโบสถ์ของวัดหุบกระทิงนี่ค่ะ มาขอพรด้วยกันค่ะเพื่อนท่านผู้ชมทุกท่านคืนนี้ที่วัดก็จะมีการเวียนเทียนด้วยค่ะ เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาก็จะมีการเวียนเทียน คืนนี้ถ้าใครว่างก็มาเวียนเทียนได้ค่ะ ที่วัดหุบกระทิง สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ